ขอต้อนรับสู่รายการ ตุลานี้มีอยู่ว่า ผมได้เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเช่าหลังหนึ่งซึ่งมันมีราคาที่ถูกแสนถูก จริงๆ จะเรียกมันว่าบ้านก็ไม่เชิง มันเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าซะมากกว่า ผมแค่ถนัดเรียกมันว่าบ้านก็เท่านั้น แต่มันก็ไม่ใช่ประเด็น เพราะถึงเวลาที่ผมต้องย้ายเข้ามาสักที การขนย้ายเป็นไปได้ด้วยดี เพราะของที่ผมเอามามันมีไม่เยอะมาก จึงไม่จำเป็นต้องใช้บริการส่งของ หลักๆก็แค่ชุดคอมตั้งโต๊ะและของที่จำเป็นในการหางานทำ ใช่ ตอนนี้ผมอยู่ในช่วงว่างงาน เลยจำเป็นต้องประหยัดเท่าที่พอจะทำได้ ไม่งั้นคงจะได้นอนข้างถนนแน่ๆ เมื่อจัดเตรียมอะไรๆเสร็จ ผมก็รีบเปิดคอมหางานในเน็ตทำ ส่วนใหญ่งานที่หาได้ก็เป็นงานที่หนักแต่รายได้ไม่สูง ผมเองก็รู้ตัวแหละว่าถ้าเกิดเรื่องเยอะอยู่แบบนี้ ก็คงจะได้กลายเป็นพวกเล่นเน็ตอยู่บ้านไปวันๆแน่ๆ ผ่านมา2 ชั่วโมงแล้วที่ผมยังนั่งอยู่หน้าโต๊ะคอม พร้อมกับของกินเล่น เอ๊ะ เสียงเคาะที่หน้าประตูห้องเหรอ ก็คงจะเป็นคนข้างห้องเหรอมั้ง ผมอาจจะเผลอทำเสียงรบกวนทำให้เขาไม่พอใจก็ได้ ผมไม่อยากมีปัญหาในวันแรกที่เพิ่งย้ายเข้ามา ผมเดินไปที่หน้าประตู และส่องรูตาแมว อย่างน้อยๆ ก็ขอดูหน่อยว่าคนที่มาเคาะหน้าตาเป็นยังไง เอ๊ะ อะไรเนี่ย มีคนแกล้งกันงั้นเหรอ จริงๆ ผมควรจะรีบนอนแล้วก็หางานทำใหม่ในตอนเช้า แต่ก็ถ้าไม่หาตอนนี้ในตอนเช้าก็อาจจะไม่เหลืองานให้หาแล้วก็ได้ ฮะ เสียงเด็กร้องเหรอ ตอนนี้เนี่ยนะ <sighs> ให้ตายเถอะ ยังไม่เจองานที่พอจะทำได้อีกหรือไงเนี่ย งานที่หาเจอก็มีแต่งานที่รายได้ไม่พอใช้จ่ายต่อเดือนทั้งนั้นเลย ผมเริ่มเซ็งและหงุดหงิดเล็กน้อย จนเอามือกุมหัว อะไรอีกแล้ว ผมรีบเดินไปเปิดประตูด้วยความหงุดหงิด แต่ก็ต้องหยุดชะงัก เพราะมันไม่มีใครเลยที่อยู่หน้าประตู ผมคิดว่าผมคงจะเหนื่อยจนหูแว่วไป จึงคิดว่าต้องรีบเตรียมตัวเข้านอนแล้ว เสียงพวกนี้มันดังก้องในหัวผมไม่หยุด ผมนอนแทบไม่หลับ ก็แง่ละ ใครมันจะไปหลับลงกันเล่า ผมคิดว่าเสียงมันคงจะดังมาจากข้างห้อง ผมจึงรีบไปเคาะประตูทันที แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมา ผมจึงส่องรูตาแมวเพื่อจะดูว่ามีใครอยู่ข้างในไหม แต่ มันกลับทำให้ผมใจตกลงที่ตะตุ่ม ผมกลับเห็นตัวของผมเอง กำลังเดินมาทางประตู ด้วยความแปลกประหลาดนี้ ผมจึงรีบตั้งสติและเดินกลับไปยังห้องตัวเอง อย่างน้อยๆตอนนี้มันก็ยังไม่มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ผมจึงรีบกลับไปที่ห้องตัวเอง เพื่อที่จะเก็บข้าวของและออกไปจากที่นี่ แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไป ผมกลับพบเปลเด็กที่อยู่กลางห้อง และเมื่อผมเดินเข้าไปดู ก็ได้พบกับ ถุงสีดำที่อยู่ข้างในนั้น และเมื่อผมกำลังจะสัมผัสมัน มันกลับส่งเสียงร้องออกมาอย่างดังมากๆ ผมเริ่มสติแตก และรีบไปเคาะประตูข้างห้องอีกครั้ง เพื่อขอความช่วยเหลือจากคนข้างใน แต่แล้วผมกลับต้องตกใจอีกครั้ง เพราะผมเห็นตัวเองกำลังเดินมาเปิดประตูอยู่ ในตอนนี้ผมเริ่มสับสน ผมไม่รู้อะไรเป็นอะไร จึงรีบวิ่งอย่างสุดฝีเท้า เพื่อหวังว่าจะได้ออกไปจากที่บ้าๆแบบนี้ ผมวิ่งมาจนถึงบันไดหนีไฟ ผมรีบลงมาอย่างสติแตก และทันใดนั้น ชายหนุ่มคนหนึ่งได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางบันได คาดว่าน่าจะเกิดจากการวิ่งอย่างไม่ระมัดระวังในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังพบร่องรอยการอยู่อาศัยของชายคนนี้อีกด้วย แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าแปลก เพราะเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ร้างมานานขนาดนี้ได้ยังไง